สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาทดสอบนะครับ เจ้ากล้อง 360 องศานะครับ Insta360 X3 นะครับ ทดลองเป็นครั้งแรกนะลองติดกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นไม้ 360 องศานะครับ ติดกับแฮนด์รถนะครับ ทดลองดูภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ด้วยความรู้สึกรวมๆแล้วก็หลังจากที่ไปถ่ายมาแล้วก็มานั่งตัดต่อก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ทำงานได้หลากหลายนะครับ เห็นภาพได้หลายมุมแล้วก็ มันก็ช่วยเสริมจินตนาการในการที่เราจะทำช็อต ดีๆนะครับ มุมแปลกๆมุมสวยๆนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องเลือกเอานะครับ จะไปใช้แบบ 360 องศาตลอดเวลาก็ น่าจะไม่ใช่ ทางเลือกที่ดีนะครับ น่าจะตัดเป็นเฉพาะบางช่วงที่เราต้องการที่จะ เน้นนะครับ หรือว่าต้องการความแปลกตานะครับ ก็จะได้ภาพมุมแปลกๆ แต่ถือว่าคุณภาพเขาใช้ได้เลยนะ อันนี้ผมติดเลนส์การ์ดอยู่นะครับ เลนส์การ์ด ก็ภาพอาจจะมีบางมุมที่มันวืดบาดวืดบาดบ้าง แต่ก็ต้องติดนะครับ เพื่อความปลอดภัย เกิดเราไปกระทงกระแทกอะไรนะครับ จอเป็นรอยขึ้นมาก็ไม่ใช่จอนะเลนส์เป็นรอยขึ้นมาก็ ซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมแลกกับคุณภาพที่ลดลงนะครับ ก็ถือว่าจุดตำแหน่งที่ติดที่แฮนด์เนี่ย แล้วก็ไม้ผมเป็นระยะไม้ที่สามารถยืดขึ้นได้ เมตร 20นะครับ รวมๆกล้องรวมๆก็ขึ้นไปประมาณ เมตรหน่อยๆเมตร 30อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ถึงหรอกประมาณเมตร 20นี่แหละ เดี๋ยวผมก็จะลองดึงขึ้นมานะดึงขึ้นมาสูงแล้วครับ ดึงไม้ให้สูงสุดแล้ว ก็จะได้มุมกล้องประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดึงขึ้นสูงนะ สังเกตว่ามันจะมองไม่เห็นไม้และตัวกล้องนะ เพราะว่ามันเป็นระนาบเส้นตรงนะ มุมนี้ก็ค่อนข้างดีนะทำให้เรามอง ไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็น เพราะที่ผมดูแล้วมองไม่เห็นไม้ แล้วก็มองไม่เห็นมุมทะแยง ภาพซ้อนอะไรเลยนะครับ วันนี้เรามาถ่ายเนี่ยค่อนข้างอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ค่อนข้างจะแสงน้อยนะครับ ก็ใช้กล้องตัวนี้ก็ต้องเสียเวลาในการที่จะต้องมา รีเฟรมนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ มาตัดต่อเลือกมุม ด้านหน้าด้านข้างด้านบนด้านล่างทีหลังนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ยาก อะไรมากมายที่จะเรียนรู้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ออกทริปแล้วก็จะใช้จริงนะครับวันนี้ก็ขอโทษคุณผู้ชมนะครับที่แต่งตัวไม่ค่อยสุภาพนะครับเนื่องจากว่าฉุกละหุก <laughs> เอาไม้เพิ่งได้ไม้ Lazada มาส่งไม้ก็ เอาไม้ติดกับรถแล้วก็เอากล้องติดแล้วก็ออกมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูเลย เทสกันดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงจาก ตัวกล้องของ Insta360 X3 กันดูนะครับ
รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามันจะ ใช้งานได้จริงไหม อันนี้เราก็ ใช้ลักษณะของการดึงไม้360องศาแบบ กลางๆนะครับ ไม่กลางสิเกือบจะเรียกง่ายๆว่า ไม่ได้ชักเลยนะครับสั้นสุด ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสั้นสุดแล้วเนี่ยยึดตรงตำแหน่งนี้นี่ก็เกิน ชิวบังหน้านะครับ เกินชิวลมของตัวทิศ X300 นะครับ แต่ว่าจะเห็นไปถึง ล้อข้างหน้าหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ดูก็ต้องปรับตัวให้ชินนะครับเพราะว่าน่าจะเกะกะ ทัศนวิสัยในการมอง ก็เวลาใช้ก็ หวาดเสียวนะครับต้องคอยเป็นห่วงกล้องด้วย ว่าจะ การแทกกับอะไรไหม ก็ถ้า ดึงขึ้นสูงเนี่ยก็ ตรวจสอบดูให้ดี ว่า ด้านบนมีอะไรบางไหม เดี๋ยวเราก็จะดูภาพกันนะครับนี่ก็คือเสียงสดจากไมค์ของตัว DJI X3 นะครับ ที่ต่อกับไม้ 360 องศา เสียงลมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะพากล้อง Insta360 X3 ตัวนี้ไป เที่ยวที่ไหนนะครับ มีภาพมาให้ชมกันยังไง ติดตามกันต่อไปนะครับ
360องศาติดเลนส์การ์ดอยู่ด้วยนะ
สวัสดีครับ ชาวโลก
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่ามันทำให้ภาพ ลดลงไปเยอะนะ คุณภาพลดลงไป เยอะพอสมควรเลยแหละ